การกระทบยอดวัตถุดิบ เป็นการเปรียบเทียบ ระหว่างยอดคงเหลือวัตถุดิบที่คำนวณได้ในระบบ กับยอดวัตถุดิบที่ได้จากการตรวจนับ โดยไปที่สินค้าคงคลัง หน้าจอกระทบยอดวัตถุดิบ เลือกรายการวัตถุดิบที่ได้ตรวจนับไว้ และนำป้อนเข้าสู่ระบบไว้ก่อน ในตัวอย่างนี้มีการตรวจนับวัตถุดิบด้วยกัน 3 รายการของสาขาท่าพระ โกดังบ้าน และสีลม รายการแรกสาขาท่าพระ ในหน้าจอกระทบยอดวัตถุดิบ ทางด้านซ้ายมือในตาราง จะเป็นรายการวัตถุดิบทั้งหมดที่มีในระบบ ถัดมาจะเป็นยอดคงเหลือในระบบที่คำนวณได้จากรายการเคลื่อนไหวของวัตถุดิบ กับรายการวัตถุดิบที่ใช้ไปที่คำนวณจากสูตรการใช้วัตถุดิบกับรายการขาย ถัดมาจะเป็นยอดตรวจนับที่ตรวจนับได้จากของจริง เมื่อนำมาเปรียบเทียบกันจะเกิดผลต่างขึ้น ผลต่างที่ได้หากมีปริมาณน้อย เช่น 10 กรัม 3 กรัม หรือ 50 ซีซี ของนมสด ลักษณะเช่นนี้ถือว่าไม่มีนัยสำคัญ ซึ่งอาจจะเกิดจากสูตรการใช้วัตถุดิบยังไม่แม่นยำพอ หรือว่าการตรวจนับยังไม่ละเอียดพอ หรือแม้แต่การชงกาแฟแต่ละครั้งก็อาจจะใช้วัตถุดิบที่แตกต่างกันไม่เท่ากันเสมอไป หากรายการผลต่างไม่มีนัยยะ เราสามารถทำการปรับปรุงให้ยอดคงเหลือมีค่าเท่ากับยอดที่ตรวจนับได้ โดยการสร้างเป็นรายการปรับปรุงอัตโนมัติ โดยคลิกที่ปุ่มสร้างรายการปรับปรุงอัตโนมัติ เมื่อคลิกที่ปุ่มนี้ ระบบจะนำรายการผลต่างมาสร้างเป็นรายการปรับปรุง แล้วทำให้ผลต่างนั้นหายไปในรายการที่ 2 เป็นรายการกระทบยอดของโกดังที่ชื่อว่าบ้าน เนื่องจากรายการนี้เป็นโกดังจึงไม่มีรายการขายเกิดขึ้น รายการที่มีผลกับยอดคงเหลือจึงเป็นเพียงรายการเคลื่อนย้ายวัตถุดิบเท่านั้น ในการกระทบยอดรายการนี้จะพบว่าไม่มีผลต่าง แสดงว่ารายการทุกอย่างถูกต้อง รายการที่ 3 เป็นรายการของสาขาสีลม ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีรายการอยู่รายการหนึ่ง มีผลต่างเป็นจำนวนมาก นั่นก็คือตัวกาแฟ ปรากฏว่ากาแฟหายไปเกือบ 2,000 กรัม หรือเกือบ 2 กิโล เราสามารถเข้าไปดูรายละเอียดการเคลื่อนไหวของรายการนี้ หน้าจอจะแสดง stock card เราสามารถตรวจสอบรายการเคลื่อนไหวแต่ละรายการว่าถูกต้องหรือไม่ ถ้าทุกๆรายการถูกต้อง ก็เป็นไปได้ว่า รายการวัตถุดิบตัวนี้สูญหายไป